สวัสดียามเช้าครับ ผมอยู่ที่ คำสิงห์โฮมสเตย์อุ้มผางนะฮะ วันนี้ผมขอแนะนำข้าวต้มครับเมื่อวานนี้เขาทำข้าวต้มหมูให้กิน ผมก็คิดในใจโอ้อยากกินข้าวต้มแบบข้าวต้มกุ๊ยอ่ะ ที่เป็นอาหารในข้าวต้มอย่างนี้นะแล้วก็มี กุนเชียง ยำผักดอง ปลาไข่เค็มผัดผักเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยผมตื่นตั้งแต่เช้าแล้วนะตื่นตั้งแต่เช้าแล้วก็ ลงมาอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่กับมาเก็บครับนี่มังกรคู่สู้สิบทิศเป็นวันพักผ่อนก็ผมไม่อยากทำอะไรเยอะก็อ่านหนังสือพักผ่อนไป มาเก็บก็เดินไปมาแล้วก็มาคุยเรื่องเคฟิตก็เลยเล่าให้ฟังว่า พ่อเคยไป กินเคฟิตอยู่ที่ อินโดนีเซียนะ มาเก็บภูมิก็อ๋อครับพ่อแล้วก็คุยกันไป วันนี้ก็ถือว่าเป็นการคุยกันนะแล้วก็กินข้าวต้มไปด้วย ก่อนที่จะเดินทางไป ที่
แม่สวย
วันนี้จะไปที่นี่ต่อลูกไปที่
ไม่สอบ
แม่สอด แม่สอดต่อ นี่ตรงนี้ต้องมาเก็บไปใกล้ๆพ่ออีกหน่อยจะได้เห็นด้วย นี่ น่ากินไหมครับนี่ครับ
เอาน้ำบอกไม่ใช่น้ำบอก
มาเก็บดูให้พ่อหน่อยลูกว่าเห็นพ่อเต็มตัวไหมลูกดูพ่อกดแล้ว เดี๋ยวพ่อจะนั่งนะแล้วเก็บผมก็ดูว่าเต็มตัวหรือเปล่า นั่งคุยกันไปลูกข้าวต้มอาหารเช้า
เจ็บตัว
โอเคเยี่ยม
แต่ไม่เห็นผม
ไม่เห็นผมเหรอเห็น
ไม่เห็นผมของพ่อ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคแล้วมานั่งกินลูก นี่ครับประมาณนี้มันนิดๆหน่อยๆสบายเวลาที่มาเที่ยวผมก็ชอบทำตัวสบาย ไม่มีแบบแผนแล้วครับอย่างสมัยก่อนเดินทางเนี่ย พอ ตกตอนเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาก็เดินทางแล้วไป ตลาดเช้าถ่ายคลิปกินกาแฟอะไรก็ไปแล้วก็กลับมาก็อาบน้ำล้างหน้าที่หลัง เมื่อวานเนี่ยชอบกินข้าวต้มแต่ว่าเป็นข้าวต้มธรรมดา วันนี้ข้าวต้มเขาเรียกข้าวต้มเครื่องวันนี้ได้กินข้าวต้มแบบกุนเชียงไข่เค็มนี่ชอบ อร่อย
กะหล่ำน่าจะเอามาที่เขาปลูก
อะไรนะ
เขาปลูกกะหล่ำ
เอากระหล่ำที่เป็นสวนอยู่ตรงนั้นนี่ไง มีสวนกระหล่ำอยู่ครับ อร่อยมาก ที่แรกไม่รู้ว่าเป็นข้าวต้มนี้ก็เลยตักผักมา จริงๆอ่ะผม
ชอบกิน
เสียงมันกิน
เชื่อมว่ามันเข้า
ปลานี่บอก
แบบมันหวานไข่มันเยอะ
ไอ้ปลานี่บอก
แนะนำครับ คำสิงห์โฮมสเตย์ บริการดีมาก ลูกชายของเขาชื่อว่า พี่คอม มาเก็บชอบ พี่คอมนี่บริการดี เขา พาไป ชั้น3ของ น้ำตกทีลอซู โอ้ สนุก ดูแลดีครับเด็กๆชอบผมเองเข่าไม่ค่อยดีก็เขาก็พาขึ้นไปจนได้ เขาบอกว่าวันนี้นะ มันจะมี ถ้ำสีฟ้า ในแผนของเราวันนี้เราเขาว่า เราไป เนี่ยไปถึงนู่นประมาณสักบ่ายโมงไปกินอะไรไปกินลาบอะไรไหมร้านเขาแนะนำไหมหรือว่ากินอาหารพม่า กินท้องถิ่นดี เดี๋ยวแล้วกันนะ
ไม่อยากหนัก
อะไรนะ
ของมันไม่ค่อยอยากหนัก
โอ้ย
เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ กันนั่งตรงนู้นก็ได้
สุกุด
ยังไม่ได้ส่งไปให้กันนะ อ่ะมา ต้มร้อน
บอกเลยนะพี่กันเนาะ
ข้าวต้มอย่างนี้อร่อยลูก นี่พี่กันอย่างนี้เป็นข้าวต้มกุ๊ยอ่ะ พ่อชอบอย่างนี้แหละ ผักคะน้าก็ปลูกเอง
กะหล่ำ
กะหล่ำตรงนี้นะ แก้มตื่นยัง
ขึ้นแล้วสวยสวย
อร่อย มีข้าวต้มด้วยลูก
ปล่อยให้กินอะไรก็กินไปเช้า อาหารเช้าเยอะเองเขากินสนุกสนุกกินไปเรื่อย
ผมไม่ค่อยชอบข้าวต้มนะครับ
โอเคมองผมไม่กินก็ได้ไม่เป็นไร
มีฮอทดอกมีไข่ดาวมีอะไรกินอะไรก็กินไปลูก
บอกว่าวันนี้จะไป ถ้ำสีฟ้า เป็นถ้ำจริงๆนะแล้วข้างในเนี่ยเป็นสีฟ้าโดยธรรมชาติเลยสีฟ้าหรือเขียวเลยสีเขียว มรกตนะ
ไม่รู้
เดี๋ยวหาข้อมูล
ไม่ได้ดูข้อมูลด้วย
จะหาข้อมูลแล้วก็วันนี้จะไปเที่ยวที่นั่นครับแล้วก็ ตอนอยู่แม่สอดเนี่ยก็คงจะเป็นบรรยากาศแบบ ให้เดินถนนคนเดินที่แม่สอดวันนี้ ตอนเช้าก็อาจจะไปเดินตลาดเช้าประมาณนี้ครับ
กลางวัน
แบบนี้
หืม
อร่อยชอบ
อร่อยจ้ะ
อร่อย
ยัง ยำนี่ลูกอร่อย
จะผมกินเหรอ
คุณกินท้องเสีย
ไม่ใช่ข้าวต้มแนวผมหรอครับ
ไม่เป็นไรกินอย่างอื่นลูก จะมีฮอทดอกอะไรพวกนี้อีกนะฮอทดอกไข่ดาว ไม่ชอบให้พ่อกินนะ จะไม่เสียของให้หน่อย
โอ้ ไปกัน
โอเค
เอาเอา
เอาบอก
ตักจานนี้แหละ
อืม
ตักจานนี้แหละจะดูลองมีใครมาเอา ถ้ากินนะ
เอาอะไรครับ ต้มหน่อยข้าวต้มร้อนๆเลย
กันชิมครับ
อะไรเนี่ย
เอา
เครื่องดนตรีโบราณ
ต้องมีไหม
เอาหน่อยก็ได้ครับร้อนๆ อร่อยมากเลยครับอาหาร ประทับใจครับ ตามเด็กๆแล้วก็โอเคประทับใจ ผมมาชอบอาหารนะ มีเหรอ มีมะนาวไหม
น่าจะขอได้ไหม
ต่อได้
มีคอมไปสวนตั้งแต่เช้าเลย
เนอะ ไปสวนแต่เช้าแล้วไปตัดต้นกล้วยแล้วก็
แต่เรากินเราช่วยเก็บจานเรียบๆเลยเมื่อวานนี้
แบบนี้
ไม่ได้เก็บ
เต็มที่เลยมันไข่ดาวพ่อไม่ เขาไม่กิน ขอบคุณครับ บึ๊บโอ้ร้อนอย่างนี้เลยเหรอ มีการมาเพิ่มมา ตักให้ เนี่ยแหละครับต้มในฝันเขาเลย ร้อนๆซุยๆ จะน่าเราอยู่บ้านทำงี้ให้ค่อยกินนะดีนะ เอาใกล้ๆเลยพี่กัน
ไม่คุณพ่อตกน้ำเมื่อวานไม่ช็อตหรอครับ
อะไรนะ
ไม่ครับ
ชอบไหม
ไม่ช็อต จำได้ไหมที่ค่อยบอกว่า ลืมไปในกางเกงแล้วไปตากอะ แล้วไปซักผ้า ยังไม่เป็นไรเลย ขอแนะนำนะครับใบยี่ห้อโบย่านี่ดีมาก
สภาพคลิปนี้ไม่มีเสียง
แต่เมื่อวานนี้แหละคือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เสียบอยู่นะ คือเราดูว่ามันมีไฟกระพริบอะใช้ไม่ได้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นพอถ้าเสียบผิด ถ้าไฟมันติดค้างก็คือใช้ได้ติดเนี่ยไฟติดค้างเนี่ยติด
ค้าง
เนี่ย
ป่อง
ที่แรกว่าจะลงเป็นแบบคลิป ยาวๆทั้งวันแต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวันนี้ ลงเฉพาะคลิปอาหารเช้าเลยชื่อว่าอาหารเช้าของที่นี่เลย
อาหารเช้าที่นี่อร่อยจริงครับ
ยิมแบบที่ชอบไง หลับสบายดีไหมพี่กัน
สบายครับ
วันนี้พี่กันได้ปิดแอร์ตอนเช้าเลย พอตื่นมาตี 2ขี้เกียจหา 2 ตี 3ห้องน้ำ จะหารีโมทแอร์ลืม หลับต่อยาวตื่น6 โมงเลย คือมาหาตอนเช้านี่เอง
ต้มน้ำหน่อย
ครับน้ำเปลาป่ะ
ทำเองเลยลูก
น้ำใกล้พ่ออ่ะไม่ต้องลุกไปมา
อันนั้นน้ำซิ่งครับมันเป็นน้ำเปลา
ขวดแล้วเปิดแล้ว ไม่ต้องเยอะกินไม่หมด
เชียงอร่อยดีเลย ไปอ่านไอ้นี่มาประวัติข้าวต้มกุ๊ยอ่ะ ไม่ใช่พุยพุยไงเป็นแบบกุ้ยแบบกุ้ยที่เป็นกุ้ยข้างถนนน่ะ
โอ้
มันมีแหล่งจากทางเยาวราช แล้วก็เขาจะขายกับข้าวเยอะๆแล้วก็ขายข้าวต้มแล้วก็มีคนไปนั่งกินกันตรงนั้นน่ะ เขาเป็นประวัติ
เอาไข่แดงไหมครับพ่อ
เอาแต่นี่ไข่ไม่แดงไม่เอา
เพราะมันมีไข่แดงมันอยู่อีกด้านนึง
เอาพ่อช่วยก็ได้ เพราะว่าอุตส่าห์มานั่งเป็นเพื่อนพ่อตั้งแต่เช้ามืด
ก็จ่ายลาซาด้าเพย์ไป
ฮะ ขึ้นแล้วเหรอ ตกดี ก็ สัก9 โมงอะไรเงี้ย 9 โมงเสร็จทำอะไรเสร็จก็ออกไม่ต้องรีบร้อนสบาย
สองรอบนะเมื่อคืนเนี่ย
อืม อืมอืม
โอ้โห กันถ้ากินเสร็จแล้วนะ
เขาหยิบกล้องให้พ่อหน่อยพ่อจะถ่ายให้
ลองน้ำปลาหน่อย
โอเคโอเคโอเค
อืมอืม อืม อร่อยไหม
ความจริงกินปลาต้องสุกตอนเช้าไม่ดีนะครับ
นี่ครับนำทัพผมมาแล้ว หุ่นทหารเลยครับ หุ่นแข็งแรงเลยนี่ครับต้มอย่างนี้ที่ผมบอกผมชอบเลย ปึ๊บปั๊บเข้าไปให้ครับ ขอโทษขอโทษ พี่แก้มมาแล้ว นี่ครับโอ้พี่แก้มแต่งตัวสวยมาเลย ข้าวต้มลูกวันนี้ข้าวต้ม แต่เด็กๆไม่ค่อยชอบกินข้าวต้มกันเท่าไหร่นะ ชอบกินพวกประมาณสไตล์อาหารเช้ามากกว่า กินหน่อยไหมลูก พอแล้วเหรอ
พอครับ
โอเค อืมอร่อย อืม
ไม่ดูความจะอมค่ะ
อืม โอเคครับประมาณนี้ครับต้องขอจบคลิปนะครับ เดี๋ยวแยกย้ายกันไปก่อนที่จะออกเดินทางนะฮะ
ไม่สอบ
นี่ครับน้องแก้มมีอะไรครับ
ไม่พอเฉยๆค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ